ชุดสวยเหมือนกันนะเนี่ย skin เนี้ย กด Control ห้า ใส่หน้ากาก เออ ใส่เท่กว่าวะดูท่าว่า มังกร มังกรน้ำ เฮ้ย มังกรสองหัว Twin Dragon เฮ้ย มันมาตรงนี้วะอ๋อ จบละ ต้องรีบสองแล้วก็รีบบวก เลย สวย ตัวโคตรบางเลย รีบดันแล้วรีบกลับเดี๋ยวา ไปกลับบ้านเดินบนโดน solo queue อืม เกมนี้เล่นเป็น Galeforce ดีกว่ามั้ง ไม่มีแทงเลย ถ้ามีแทงค่อยเล่น Kraken เอา Galeforce มาหลบ skill ดีกว่า ยังไงครับ การ gank ของ Mordekaiser ต้องไปปะเนี่ย ลองเดินไปดูหน่อย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ มา โอ้ย โอ้โห ไม่แฟดวะ เอานี่นี่ สวย มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว มีฮิว สวย แพนทิออนไป roam บน เฮ้ย ได้คิวด้วย สวย เฮ้ย เอานี่ดิ กระโดดเลย ไป กระโดดแล้ว สตัน ได้อยู่ ฟิดเดิลมา ฟิดเดิลมา กลาง solo queue สวยจัด ตรงนี้มันไม่มีวอร์ด เอามังกรเลยก็ได้ อ้าว มันวอร์ดละ กระโดดมาไหม โอ้ สวยงาม ulti มา ulti พร้อม เดี๋ยวเอาไว้ combo กัน มามามารู้ละ โอ้ย ไม่ต้อง ulti หรอกมั้ง Galeforce คิว สวย มานี่ มานี่ ไปกลาง
The void consumes everything, leaving only emptiness in its wake.
เอาโอเลน่า let's go เออ ulti สวย <laughs> วิ่งมาจากเลนล่าง ไหนๆก็มาแล้ว เอาลิฟต์เลยแล้วกัน เอ ดี ซี สายโรมมิ่ง มันน่าจะถอยแหละ โอ้ย ulti เหรอ เอาเดอุ้ย ไกลไปเพื่อน ไม่เอา มา ulti ละ ชนไปเลนล่าง
Avoid them.
ยาวไป บนตายแล้วเหรอ เฮ้ย ได้อยู่นะ สวย พาสซีฟแม่งเกรียนเดี๋ยวว่ะไซออนอะ โอเค เราได้ป้อมล่างสองป้อม แล้วก็มังกร นั่น ว่าละบทยอม จีจี เฮ้ย มีคนจะมาเวท มันจะมาดึงบัฟหรือเปล่า
I returned stronger than I left.
โห เอาไงดีครับ What? เอานี่นี่
Survival means to all.
เจ๊ง เออ ชอบบอเวท ชอบบอเวท บวกกันเวลหนึ่งมันดี ฮะ ตายหาหมด
I'll be back for more.
โอ้ย บนโดนแคมอีกแล้ว น่าสงสาร จาวานแฟต ไม่น่ารอด
This world is changing.
โอ้โห ไดนาแฟตเลย กลางโซโล่คิว บวกได้ โอ้ ท็อปศูนย์สอง เอทอกเกิดอีก การเลนก็เกิด อะไรวะเนี่ย
I'm the hunt.
ดึงไปเลย ไม่ได้ละ
Two down.
โอเค มังกรได้ ลาวานอยู่บน เฮ้ย มังกรน้ำ คล้ายๆกันเลย มันเอาลิฟต์ อ้าวบิทแข้งไปไหนวะ มันไปโลมบน <laughs> Execute เฉย ยับอะ ท็อปเลนอะ ดูเซตดิ หกสิบหก เซต ห่างกันครึ่งหนึ่ง โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น แจ็คบอกกูอยู่ไม่ได้ละ
It's a good day for a hunt. Foolish Kronk. Monsters are everywhere.
ไป เข้าไปแล้ว เฮ้ย อาร์แฟดว่ะ โคตรเฟี้ยว โอ้ ตายแน่เลย โอ้โห เอาอะไรไปรอดวะ อันติก็ไม่มี ดักตรงนี้ได้ ไป
This is my purpose. Learn from
อะไรอ่ะ
I came for the hunt. Stay for the hunt.
โอ้ ถ้าจะขนาดนี้ หกศูนย์ เอาเลย
Survival is an instinct we all have.
เออ เก้าร้อย แล้วก็ เอ่อ ลอร์ดโดมินิกเหรอ
We need a target.
ออกอะไรเยอะเนี่ย ตัดฮิวก็ต้องออก จอกอก็ต้องออก โอ้โห ไอ้ทอกแฟด
Feed the beast. Or be its meal.
เฮ้ยผมไม่ตายวะ สวย ยื้อเลทหน่อยถ้าจะไหวอยู่ คอลเลกเตอร์ โอเคได้ชาดาวจาวาละ อีกทีเดียว อุ้ยสวยเอาวะเริ่ม comeback แล้ววะ ทีมเราเริ่ม comeback แล้วเว้ยที่เหลือก็แค่เอาป้อม ป้อมตามสามป้อม <laughs> ต้องเอาป้อมล่างแล้วก็ไปเอาป้อมกลางคืน เฮ้ยข้างหลังถอยถอยถอย จาวานมา เออได้อยู่ ถอยเลยถอยเลยตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวนได้ปะวะ โอเคสวย มังกร ปล่อยเลยไม่ต้องเอา เออ โอ้แม่งแฟดมันตีใส่ what the fuck แซบอลอนเอท็อกไม่ตายด้วย ลาก่อน <laughs> ไม่มี damage เลยอะยาโอะแฟนทอมแดนเซอร์ไม่ออก mythic item what the fuck
The suit hunts in the manner I choose.
อืมการเล่นมันหยุดไม่อยู่แล้ว
When I was a child, I was frightened of what lurked in the dark.
แฟดไปแล้ว นี่ก็ได้ ดาเวนหลงละ สวย บอลลอนบอลลอน กันบ้านคนหนึ่ง โอ้โห อย่าเสียสองเอ็นทีนะ ไม่งั้นลำบากแน่ เอ้า ตายเฉย โดนเลส ได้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 
It's a good day for a hunt.
โอเค สวย เฮ้ย จบได้เนี่ยเผลอๆฮ่าฮ่ามี จี เอ ไม่โดนวันช็อตหรอก พลิกเฉย <laughs> สกอร์แบบไม่น่าพลิก แวบไปเอ็นดีกว่าพี่เชื่อ